โฮโฮเปิดมานี่นึกว่า Fears to Fathom นะครับ แต่พออ่านชื่อดีๆ ไม่ใช่ดีหว่า นี่คือเกมนะครับที่รับ inspire มาจาก Fears to Fathom นะครับ ซึ่ง inspire เนี่ย จนอีกนิดนะครับ แทบจะเรียกว่าลอกหรือเปล่าไม่แน่ใจแต่ยังไม่รีบตัดสินนะครับ เกมนี้ชื่อว่า Lost in Darkness หรือว่าสูญหายในความมืดนะครับนะ เกมที่สร้างโดย เซสโตซิต ถ้าผมอ่านไม่ผิดนะครับ เขาบอกว่าได้รับแรงบันดาลใจมาเหมือนเป็นแฟนเกมของ Fears to Fathom เรื่องราวของชายคนหนึ่งชื่อว่าเลียมอายุยี่สิบเจ็ดนะครับ เขากับเพื่อนร่วมงานนะครับ หรือว่าเพื่อนอะไรก็แล้วแต่นะครับ ตัดสินใจจะไปตามหาสิ่งมีชีวิตลึกลับนะครับ ในป่า แต่ปรากฏว่าขณะที่ตามหาการมันตกดึกแล้ว เลยไปตั้งแคมป์กันสองคนอยู่ในเต็นท์เงาๆนอนกุมมือกันไม่ใช่ แต่ปรากฏว่าขณะที่นอนกันนั้นนะครับเพื่อนหายไป และเลียมก็ต้องตามหาว่าเพื่อนหายไปไหน และความน่ากลัวก็เริ่มต้นขึ้น เอาเป็นว่าน่าสนใจปัญหาคือผมงงว่าทำไมเปิดมาถึงมีรถตู้แบบนี้กับมีชายสองคนที่เหมือนจะถือ เอ็ม สี่ หรือ เอ็ม สิบหก อยู่ทางซ้าย แน่นอนครับเรื่องราวแบบ Fears to Fathom หรือการนำเสนอเรื่องของคนเนี่ยมันน่ากลัวแต่คนติดอาวุธแบบปืนแบบนี้เนี่ยผมว่ามันเป็นอีกขั้นหนึ่งนะครับมันจะเป็นแบบการประทุษร้ายก่อการร้ายนะไม่แน่ใจก็ถือว่ามาลองเล่นแบบลองเชิงดูก่อนว่ามันจะเป็นอย่างไรมาครับลองดูความมืดมิดอยู่รอบกายฉันเป็นเหมือนดั่งผ้าคลุมที่คลุมและหายใจไม่ออกเป็นเหมือนดั่งขวากหนามที่เข้ามาในส่วนลึกของจิตใจของฉันความหวาดกลัวเป็นดั่งมิตรสหายที่ไม่ได้รับเชิญมันเข้ามาเกาะกุมหัวใจของฉันด้วยนิ้วมืออันเย็นชาและนำพาฉันมายังที่แห่งนี้ทุกอย่างมาเริ่มต้นด้วยงานง่ายๆภารกิจในการไปตามหาความจริงในป่าอันมืดมิดฉันและมิตรสหายได้เข้าไปในพื้นที่ที่ไม่รู้จักเพื่อไปตามหาความเป็นจริงที่ถูกซ่อนไว้อยู่แต่แล้วความมืดมิดก็มาเยือนในขณะที่ร่างกายของเราทั้งสองนั้นจมดิ่งไปสู่นิทราและเมื่อฉันตื่นขึ้นมาโลกรอบกายฉันก็เปลี่ยนแปลงไปสหายของฉันหายไปทิ้งไว้เพียงเสียงกระซิบถึงตัวตนที่เขาเคยมีอยู่ด้วยปณิธานที่อยากเปิดเผยความเป็นจริงฉันเลยออกตามหาเพื่อนที่หายไปเสียงก้าวเท้าของฉันนั้นก้องกังวานไปทั่วป่าที่เงียบสงัดใช่ฉันเหลี่ยมอายุยี่สิบเจ็ดปีและฉันจะมาบอกเล่าเรื่องราวที่ทำให้ฉันต้องมาอยู่ที่นี่ ว้าว ฟังดูน่ากลัว และรู้สึกเกเรนิดๆเอาเป็นว่าหกอุภาพมันเหมือนเดะเลยอะ engine เดียวกันโมเดลเดียวกันฟิลเตอร์เดียวกันมึงน่าโดนฟ้องมากเลยอะแต่ยังไม่ตัดสินยังไม่ตัดสินโอเคเขาเล่ามาเป็นนิยายเลยอะโอเคสิบหกยี่สิบโอเคสี่โมงยี่สิบนาทีครับ มาครับไม่ตัดสิน เฮ้ยระบบขับรถมาว่ะ วิทยุเหรอ กูว่าลิขสิทธิ์ <laughs> อย่าเสี่ยงหกโมงห้าสิบสามนาที สวัสดีครับพี่ชาย วิทยุไม่เปิดไม่เปิดฮะ ทำไมรถเราเตี้ยจังวะ เทียบดูรถเราแม่งเตี้ยมากนะครับ เยอะ นี่รถกูสูงแค่ไหนเนี่ย แล้วผมต้องไปไหนอะตรงนั้นเหมือนจะเข้าไปได้เลย ขอเลี้ยวเข้าไปหน่อยได้ไหมครับ เผื่อเราจะเจอของดี สวัสดีครับ โอ้โอเหมือนจะมีคนแฮะ ยืนตัวแข็งอยู่ เฮ้ย ถูกที่ถูกทางเหรอ บรรยากาศเริ่มมาว่ะ เฮ้ยนายอำเภอแน่เลย เฮนรี่จอห์นสัน สวัสดีเลียม และบ้าบออะไรปุ่ม continue สองอัน คือปกติมันควรจะมี choice แต่แบบว่าฉันนึก choice ไม่ออก แล้วคือยังไงตอบบนตอบล่างก็มีค่าเท่ากันเหรอ อ่ะอ่ะอ่ะตอบบนก็ได้ นี่คือวันแรกที่นายมาทำงานนี้ บอกไว้ก่อนนะ เราไม่รับผิดชอบไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับนาย ไม่รู้นะว่าพวกเขาบอกนายยังไง คือมันมีสิ่งมีชีวิตที่อาศัยอยู่ที่นี่นะ เราไม่รู้ว่ามันคือสิ่งมีชีวิตประเภทไหน แต่รู้แค่ว่าเรากำลังพยายามตามจับมันอยู่ แต่ว่าเรามีภาพถ่ายอยู่ภาพหนึ่งถึงภาพจะไม่ชัดเจน แต่ก็รู้ว่าเจ้าสิ่งมีชีวิตนั้นมันอาศัยอยู่แถวนี้เราส่งภาพไปให้นายเร็วๆนี้นะ ก่อนที่นายจะเริ่มงานนี้จะมีคนสองคนที่มาทำงานเดียวกันกับนาย เพื่อช่วยในการตามหาเจ้าสิ่งมีชีวิตนี้ ยังไงก็ระวังตัวเองด้วยนะ และดูแลตัวเองด้วยล่ะ ในขณะที่วักที่แล้วเพิ่งบอกว่าอะไรเกิดขึ้นเราไม่รับผิดชอบนะตัวเองอย่างนั้นเหรอ แล้วมันจะมาเตือนกูทำไมให้ระวังตัว นี่มึงใช้ Chat จี พี ที เขียนบทปะเนี่ย ระวังปากพี่ก่อนเถอะพี่ชาย ปากมันวาวขนาดนั้นนะใครมาวะ ใครมาวะฮัลโหล สวัสดีครับ ใครก็ตามที่เข้ามาพร้อมกับรถคันใหญ่ นี่มากันสองคนเลยเหรอ โอเค คุยด้วยมึงจะมี continue สองข้อกูทำไมรอบนี้กูตอบข้อล่างก็ได้เผื่อมันจะทำให้แบบเพิ่มค่าความกวนตีนนิดๆ สวัสดีเลียม เราจะไปที่ป่าแล้วก็เริ่มงานของเรา นายเตรียมพร้อมหรือยัง ใช่ มาเริ่มกันเลยกับจุดๆๆเหรอ อย่ากวนตีนพี่เขาเลยครับ โอเค มาเริ่มกันเถอะ เอาสิ ขึ้นรถมา หนึ่งทุ่มสี่สิบสาม ทำไม ทำไมภาพโยโย่ เอ้า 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 ทำไมภาพโยอ่ะ ไม่รู้นะครับนะอ่ะลองลองเดินเล่นดูละกัน พร้อมกับมีแสงเสาไฟแบบ ให้พวก พวกอะไรทำไมเสาไฟแบบนี้มันไม่ควรจะมาอยู่กลางป่านี่มันเสาไฟเมืองนะครับ ตามเสาไฟไปละมั้ง นี่คือผมหลอนใช่ไหมครับ อะไร โอ้นั่นรถอยู่โน่น อ้าว ใครนอนอยู่ข้างรถวะน่ะ โอ้ โอ้ มีใครสักคนนอนแผ่หลาอยู่ตรงนี้ กุญแจ กุญแจอะไร อะไร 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 เฮ้ย อะไรอ่ะ ฮะ มันลอกมากระทั่งแบบเสียง jump scare แล้วก็เสียงแบบตุ้งแช่แล้วก็โมเดลคนมาเลยเหรอ นี่นายตื่นแล้วเหรอ ฝันร้ายนิดหน่อย เมื่อไหร่เราจะถึง เออ ใช่ฝันร้าย ก็นั่นสินะ นายคงจะรู้สึกกลัวแหละตอนนี้ เราใกล้ถึงจุดที่ต้องหยุดแล้วนะ โอเค เราจอดละ เราตั้งแคมป์กันที่นี่คืนนี้ เลียมไปเอาของมาแล้วกัน แล้วมาเตรียมตั้งเต็นท์กัน พอรุ่งเช้าเราจะไปทำงานของเราให้เสร็จ ห้าทุ่มห้าสิบเจ็ด เราฝันร้ายนะครับว่าอ๋อนึกว่าเอาเราบอกว่าตั้งเต็นท์อย่างนี้เรียกว่าเต็นท์เหรอ นี่เขาเรียกว่านอนกลางดินกินกลางทรายเพื่อนนอนตะแคงแบบนี้เห็นแล้วมันอดใจไม่ไหวจริงๆวันนี้นายดูเซ็กซี่มากกว่าทุกวันเลยโอ้โหแล้ว เอส เอ็ม เอส มันก็เข้ามาเอามาสิเอาให้หมดอันนี้คือเฮนรี่จอห์นสันนะครับคุณนายอำเภอเราคุยกันเราต้องไปถึงที่นั่นตอนเจ็ดโมงนะครับแล้วก็ตอนที่ห้าทุ่มห้าสิบเก้านี่คือภาพเจ้าสิ่งมีชีวิตที่ฉันเล่าให้นายฟังมองไกลๆเหมือน Xenomorph เลยนะกูก็แปลกๆแล้ว <laughs> เริ่มปากสั่นละเริ่มแปลกๆแล้ว อืม เอาเพื่อนหาย ถ้าหายสองคนแบบนี้ไม่ต้องเดาดูแสงจันทร์วันนี้สิสว่าง หรือนั่นคือแสงอาทิตย์ มันยังไงทำไมทำไมแสงมันสว่างจังวะนี่มันกลางคืนไม่ใช่เหรอกุญแจรถเข้าไปในรถเข้าไปทำไมเอ้า เอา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 แล้วเพื่อน what เอาแล้วเพื่อนเข้าไปในป่าสตาร์ทรถ สตาร์ทไม่ติด มันไม่มี dialogue ในการ progress เลยไม่รู้ว่าเราต้องยังไงต่อกันแน่แต่เพื่อนเดินเข้าป่าฉันนอนตรงนั้น และเพื่อนฉันหายไปไหนแล้วทำไมแสงจันทร์มันสว่างได้ใจขนาดนี้เลยนี่คือตอนเช้า คลิกซ้ายเพื่อเดินเรื่องต่อ เอาบ่ายสองแล้วไวจัง บ่ายสองสามสิบสี่ เดินไปเดินมาเดินถึงถนนเลยเหรอ คืออะไรอ่ะ กด อี เอส ซี เพื่อโทรหาเฮนรี่จอห์นสัน โอ้มึงติดต่อกันผ่านสมาร์ทโฟน Messenger แต่มึงมีโทรศัพท์
Your call has been forwarded to an automatic voice message system.
ระบบตอบกลับอัตโนมัติแบบส่งแบบ Messenger จอ touch อะแล้วเวลาโทรหาเอาโทรศัพท์กระติกน้ำขึ้นมา แล้วคือยังไงอะ เนื้อเรื่องมันอะไรเนี่ย มันมั่วหมดแล้วนะ อ่ะให้เดาคงต้องไปสักทาง งั้นผมขอเดาว่าไปทางอ้าว ไร้ศิลปะใช่ไหม แล้วอ้าว แล้ว อ้าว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  what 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 เอาไปบ้านโน้นใช่ไหมเหมือนจะมีบ้านหลังหนึ่งอยู่แล้วคือเพื่อนสองคนหายไป ไม่ได้แค่แบบออกไปแบบคืนนี้แสงจันทร์สวยจังเลยอ่ะแต่สวยไม่เท่านายหรอกนะอาฮูฮิแล้วก็จูงมือกันเข้าเอานั่น เยสี่ สวัสดี ฉันเฮนรี่จอห์นสันนายอยู่ไหนอะพวกไม่รู้สิเหมือนว่าฉันจะหลงทางแล้วนี่นายไปไหนอะทำไมนายถึงไม่ไปกับเพื่อนร่วมงานนายด้วยอะเออพอดีว่าฉันตื่นขึ้นมาวันนี้แล้วพวกเขาก็หายไปแล้วนายหมายความว่ายังไงพวกเขาหายไปแล้วอะไม่รู้เหมือนกันคือตื่นขึ้นมากลางดึกแล้วก็ไม่เจอใครอยู่ข้างฉันเลยอะพวกเขายังไม่ได้กลับออกมานะพวกเขารอนายอยู่เฮ้หมายความว่ายังไงอะเมื่อวานตอนนายมาเจอฉันนะนะและฉันบอกว่าเดี๋ยวพวกเขาจะมาหานายแต่นายก็ไปโดยที่ไม่รอเขา อ้าวพวกเขายังไม่ได้กลับมานายหมายความว่ายังไงที่ว่าพวกเขาหายไปใช่ไงผมไปตั้งแคมป์กับพวกเขาอะแล้วเขาก็หายไปเมื่อคืนนี้ประโยคมันแปลกๆอะเขาเรียกว่ามันมาเรียงประโยคอะไรของมันอะสรุปคือเรามาตั้งแคมป์โดยที่เพื่อนเรายังไม่ได้มาหรือเพื่อนเรามาแต่ที่เรามานั้นไม่ใช่เพื่อนแล้วมึงก็เห็นไม่ใช่หรอว่ากูนั่งรถไปกับเพื่อนแล้วมันไม่ทักอยู่ที่ว่า รถบ้าน โอ้เข้าได้เหรอ เอาเข้าได้อยู่เฮ้ยร้องทำไมอ่ะ ร้องทำไมอ่ะโอ้มีใครกำลังเดินเข้ามา สูงชะลูดตัวหนาแน่นคืออะไรอ่ะหาปืนเหรอซ่อนเหรออย่าทำฉัน อะไรใครยังไงเมื่อไหร่ที่ไหน ฮะ ที่ซ่อนเหรอไม่มีที่ซ่อนอ่ะหรือต้องไปเปิดประตู อ้าว เอาแล้วเพิ่งขึ้น objective หากุญแจรถแล้วเมื่อกี้เอาตัวติดติดประตูออกกว่าจะวิ่งได้หากุญแจนี่มันกุญแจเอากุญแจหยิบไม่ติดเอาหยิบติดละหากุญแจแล้วก็สตาร์ท วัด แล้วคือผมผมควรจะเข้าบ้านก่อนป่ะ หรือคือผม มั่วเลยนี่หว่าเอาเอา เอา เอา เอาแล้วตอนนี้กูเป็นขโมยเนี่ยกูขโมยรถเขา สวัสดีครับ คืออะไรอ่ะนี่เขาทดลองแบบใช้ เอ ไอ สร้างเกมหรือเปล่ามันเลยมั่วอย่างเงี้ย ใช่ปะ ผมไม่รู้ผมเหมือนทุกอย่างมันมั่วหมดเลยอ่ะไอ้ที่ดูเป็นภาษามนุษย์ที่สุดก็คือตอนบทนำของเกมอ่ะนอกนั้นนี่คือมั่วแบบจับต้นชนปลายไม่ถูกเลยอ่ะ หรือว่าใช่วะ ใช้ เอ ไอ เขียนบทใช้ เอ ไอ เขียนสคริปต์ใช้ เอ ไอ programming ปะวะผมแค่รู้สึกมันมันดูขาดศิลปะมากๆเลยอ่ะแม่ง <laughs> เกมบอททำเหรอสกายเน็ตเหรอโอ้ต้นไม้ล้มโอ้คนถือปืน อ้าวนี่ที่กูเห็นที่หน้าเกมไง อ้าว อ้าว เราต้องทำไงอะ objective ไม่ขึ้น ซ่อนเหรอ เอาติดติดโอ้แม่งตัวติดทุกอ๋อซ่อน ถ้าแถบเสียงมาด้วยได้ใช่เลยนะเปิดประตูนะ มันก็จะฆ่าแก ใช้โทรหาตำรวจเหรอเงียบเอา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 ตำรวจมาจากกูยังไม่ได้ทำเลยเงียบแล้วกันเงียบดีกว่า เอาเอาเอา เอาทำไมทุกอย่างมันเร็วหมดเลยวะ ฮะ ฮะ เชี่ยอะไรเนี่ย ไม่มีเวลาให้กูแบบ อ่ะ ตำรวจ มาช่วยฉันเร็วไม่ใช่ตำรวจในหนังอะตำรวจหนังมันต้องแบบมามาแบบมีเวลาที่เราแบบจะโดนจะโดนแบบยิงแล้วอะแล้วมาค่อยโผล่มานี่คือแบบแม่งเคาะประตูสามทีตำรวจก็โผล่มาเลยอะอย่าโหงไปเลยทุกอย่างโอเคเราจับพวกมันหมดแล้วมึงเอาอะไรไปจับมามาถือ เอ็ม สิบหก สองคนน่ะนี่คือแบบมาอะไรปืนติดเอวมีหรือเปล่าก็ไม่รู้แต่แล้วนายก็รอดนายคือเลียมใช่ไหมเอ่อมีคนแจ้งว่านายหายไปฉันไม่รู้สิฉันหายไปในป่าและหลายสิ่งก็เกิดขึ้นและฉันก็อยากกลับบ้าน อย่าห่วงไปเลย มั่ว แล้วคือไงอะ เพลงขึ้นแล้วคือเข้าบ้านไม่ได้อะ โอ๊ตรถกำลังมา แมงดิบ แมงดิบ เฮ้ยตกใจ นี่พี่ตำรวจเฮนรี่จอห์นสัน เลียม เกิดอะไรขึ้นกับนายดิพวก อยู่ๆนายก็หายไป แล้วก็ไม่ตอบโทรศัพท์ฉัน แต่สิ่งสำคัญที่สุดก็คือ นายน่ะปลอดภัย มาสิ นั่งรถไปกับฉัน เราจะไปเอารถนายกัน เบื้องหลังเงามืดนั้นฉันก็ได้พบความจริง อ้าวอ้าว <laughs> กูยังอ่านวรรคสุดท้ายไม่ออกแล้วก็โมเดลลืมๆฮะ แล้วข้อสรุปคืออะไร ความจริงคืออะไรแม่งขึ้นแว็บเดียวกูอ่านไม่ทัน แล้วแล้วคือโมโมเดลมั่ว <laughs> มั่วเลย <laughs> กูโดนไปสองดอลลาร์ โอเคถ้าอย่างนี้นะครับไม่ใช่แรงบันดาลใจแล้ว นี่มันก๊อปซึ่งหน้าเลยนะครับแล้วไม่ได้ก๊อปให้ดีก๊อปให้ห่วยด้วยอะอะไรวะโมเดลบ้านก็เอามาใช้แบบโมเดลรถก็เอามาใช้โมเดลคนก็เอามาใช้แล้วเรื่องราวก็เหมือนกับเหมือนให้ bot ทำอ่ะไม่รู้เขาเรียก เอ ไอ ไว้ในคอมพิวเตอร์หรือเปล่าแล้วก็บอกโอเคฉันมี engine นะนายปั่นเรื่องออกมานี่ละกัน <laughs> บท dialogue ก็มั่วเส้นเรื่องก็มั่วแล้วจะพากูไปที่ถนนทำไมอะไปที่ถนนเสร็จปุ๊บโทรไม่ติดกลับเข้ามาอยู่ในป่ามาเจอคนจะมาทำร้ายขับรถตู้ขับรถตู้เสร็จปุ๊บเจอคนทำร้ายแล้วสิ่งมีชีวิตลึกลับที่อยู่ในป่าคืออะไรแล้วเอเลี่ยนในภาพถ่ายนั่นคือยังไงสรุปเป็นเรื่องราวของเอเลี่ยนหรือเรื่องราวของคนถ้าเป็นเรื่องราวของคนแล้วแล้วเพื่อนกูหายไปไหนและสองคนที่นั่งมากับกูด้วยนี่ใครมั่ว ตกลงมันคืออะไรกันแน่เนี่ยคือแบบผมเริ่มไม่แน่ใจว่าคนเป็นคนทำจริงหรือเปล่าเพราะมันขาดศิลปะแล้วมันขาดการตรวจทานอะ มันเหมือนกับมันยิกแล้วก็ออกเลยอะและอะไรคือ The Third Story อะเรื่องที่สามแล้วเรื่องที่หนึ่งกับสองหายไปไหนอะสมชื่อ Lost in Darkness จริงๆหลงในความมืดเลยเรียบร้อยเขาเรียกว่าเน้นผูกปมไม่เน้นแก้ <laughs> ตกลงเราเป็นใครไม่บอกเราเป็นเลียมไหนไม่บอกมีสองคนนั่งไปด้วยไม่ใช่เพื่อนคุณนี่หว่าไม่บอกเพื่อนสองคนหายไปไหนไม่บอกสิ่งมีชีวิตลึกลับคืออะไรไม่บอก <laughs> ฮะเจอบ้านคนแล้วก็รถคนที่มาทำร้ายเราเป็นใครไม่บอกตัดต้นไม้เพื่อขวางเราสองคนถือ เอ็ม สิบหก มันจะมาฆ่าเราเหรอด้วยเหตุผลอะไรไม่บอกอย่าว่าแต่คุณงงเลยผมก็งงเอาเป็นว่าเรา จบกันเท่านี้ไหมครับก็รู้ไว้นะครับนะว่าอย่าหลงเชื่อแบบผมเวลาเห็นเกมที่แบบมันใช้ฟอนต์และใช้สีเดียวกันแล้วหวังว่ามันจะดีดูจบแล้วชอบกันไหมครับอย่างน้อยถ้าได้รอยยิ้มกลับไปได้ความบันเทิงกลับไปก็ฝากกดไลค์คนละทีนะครับนะไม่ได้อยากบอกอยากคุยคอมเมนต์ด้านล่างครับรอลงไปอ่านผมอาจจะตกหล่นบางอย่างไปก็ได้หรือจริงๆเกมมันลึกซึ้งกว่านั้นแค่ผมไม่เข้าใจ ถ้าคิดว่าเพื่อนชอบแชร์ให้เพื่อนดูนะครับ ขอบคุณรับชมมาจนจบ ขอบคุณ Super Thanks Super Chat แฟนตัวกลมที่ support กัน และเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปครับสำหรับวันนี้สูญหายในความมืด สวัสดีสวัสดีและเจอกัน